ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดี นักเรียน จากทางช่องทางออนไลน์ แล้วก็ ช่องทางปัจจุบันนะครับ เมื่อวานเราพับกระดาษไปนะครับ คือ เรากำลังจะพูดว่าลำดับตัวนี้นะครับลำดับที่เกิดจากการบวกเขาเรียกว่าอนุกรมนะครับ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน4แล้วก็ เศษ1ส่วน8เนี่ย มันมีผลบวกเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็ได้พับกระดาษแล้วก็พับไปทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับ มันก็ เวลามาบวกกันนะครับ มันก็เป็นอนุกรมนะ มันจะได้1แผ่นพอดีนะครับ ซึ่งคำตอบของที่นี้ก็คือเป็น1นะครับ เป็น1ในทางการคำนวณนะครับ แล้วก็กระดาษที่พับก็เป็นแผ่นหนึ่งเหมือนกัน แต่ทีนี้เขามีทฤษฎีนะครับ เราไม่ต้องใส่ลิมิต ไม่ต้องพับกระดาษ ไม่ต้องอะไร เรานั่ง เขียนนะครับ ก็จะได้คำตอบ1มาเหมือนกัน เขาบอกว่าให้อนุกรมเลขา นะครับ มี a1 เป็นพจน์แรก และ r เป็นอัตราส่วนร่วมนะครับ เขาจะได้ว่าถ้า r ของเราน้อยกว่า1อนุกรมนี้จะลู่เข้านะครับ จะผลบวกก็คือสูตรนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ แต่ถ้า r ของเราเนี่ย สวัสดีออโต้นะครับ เมื่อคืนคุยกับผู้สาวไม่เข้าเรียน ถ้า r ของเรามากกว่า1อนุกรมนี้ก็จะลู่ออก ลู่ออกก็คือไม่ต้องหาผลบวกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูอนุกรมเดิมนะครับ อนุกรมนี้นั่นเอง เรามาใช้สูตรนะครับ ก็คือ a 1หารด้วย1ลบ r นะครับ นี่ อนุกรมเมื่อคืนนี้นะครับ1ส่วน2 1ส่วน4ส่วน8ส่วน16ไปเรื่อยๆนะครับ a 1ก็คือพจน์ที่อยู่ซ้ายสุดก็คือเศษ1ส่วน2นะครับ ส่วน r ของเรา ก็คือเอา a 2หาร a 1จะได้เศษ1ส่วน4หารเศษ1ส่วน2แล้วก็ได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ เราไปทบทวนเรื่องการคูณของการคูณการหารของ เศษส่วนนะครับเพราะเปลี่ยนเศษเป็นส่วนสลับ ส่วนมาอยู่ข้างบนเศษไปอยู่ข้างล่างหารเป็นคูณอะไรอย่างนี้ มีเทคนิคอยู่นะครับมากมาย ซึ่งอยู่ในระดับป .4 ป .5 นะครับ <laughs> เขาสอนกัน โอเค เรามาแทนในสูตรได้แบบนี้นะครับ ไอ้เศษ1ส่วน2ข้างบนก็มันไม่ทำอะไรกับใคร คีย์หลักคือเราทำข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ให้ไปทบทวนการบวกการลบเศษส่วน มาเหมือนกันนะครับ บวกลบคูณหารนะครับ ได้ใช้เยอะนะครับในนี้ ในระดับป .4 ป .5 นะครับ ไปถามหลานถ้าหลานได้เรียนนะ <laughs> ให้หลานสอน โอเค จะได้1ลบเศษ1ส่วน2เราแปลง1นะครับ แปลง1ให้มีส่วน2เท่ากับเศษ1ส่วน2ที่อยู่ตัวข้างหลังนะครับ ทำยังไง เขาเอา2มาคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ1เนี่ยมีส่วนเป็น1นะ ทุกจำนวนมีส่วนเป็น1หมดนะครับ ดูเครื่องหมายเท่ากับเป็นหลักนะครับ เท่ากับต่อมาก็จะได้เศษ2ส่วน2ลบเศษ1ส่วน2ต่อมาทำไมเหลือแค่เศษ1ส่วน2เพราะว่าเขาเอา1ลบ2นะครับตัวส่วน ที่เป็นส่วน2นะเอาไว้คงเดิม ทีนี้ก็เอาตัดกันทั้งล่างทั้งบนเป็น1ส่วน1ก็ได้หรือใครจะเปลี่ยนหารเป็นคูณเป็นเศษเป็นส่วนเราค่อยตัด หรือค่อยหารค่อยคูณกันก็ได้นะครับจะได้1เหมือนกัน เราไม่ต้องเทคลิมิตไม่ต้องพับกระดาษแล้วนะครับเราได้1มา แสดงว่าสูตรนี้ใช้ได้นะครับถ้า r เรา น้อยกว่า1นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูอีก1ตัวอย่างนะครับ วันนี้มี1ตัวอย่าง1โจทย์นะครับ อาจจะช้ากว่าห้อง1ไป1วันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันไม่มีทางพร้อมกันอยู่แล้ว จงพิจารณาว่าอนุกรมนี้นะครับ1ลบ เศษ2ส่วน3บวกเศษ4ส่วน9ลบเศษ8ส่วน7แล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึง พจน์ที่ infinity ว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกคำว่าเป็นลู่เข้าก็คือ r นะครับ r น้อยกว่า1นะครับค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า1นะครับนี่ แล้วก็ ถ้าลู่เข้าเนี่ยเขาให้หาผลบวกนะครับ ผลบวกก็จะมีสูตรของมันนั่นเอง วิธีทำนะครับเราหา r จาก a 2หารด้วย a 1นะครับ a 2ก็คือตัวที่2นับจากฝั่งซ้ายมานะครับ ก็คือลบ เศษ2ส่วน3 a 1ก็คือ1นะครับ1คือตัวซ้ายสุดนะครับจับ หารกัน ได้ ลบเศษ2ส่วน3นะครับเพราะ1เนี่ยหารอะไรก็ได้ตัวเดิมเนาะ1เอาไปหารอะไรได้ตัวเดิมนะครับ ลบเศษ2ส่วน3ค่าสมบูรณ์ของมันก็คือค่าสมบูรณ์เนี่ยจะออกมาเป็นบวกเสมอนะครับนักเรียนจะเป็นเศษ2ส่วน3ซึ่ง ตัว ส่วนมากกว่าตัวเศษเนี่ยแสดงว่ามันน้อยกว่า0แน่นอนน้อยกว่า1แน่นอนนะครับ แสดงว่าใช้สูตรนี้ได้นะครับ ต้องสรุปก่อนนะครับว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าเพราะว่าเขาถาม ว่าเป็นลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับถ้าลู่เข้าให้หาผลบวกนะครับ โอเคเราก็ไป เลยนะครับ หาผลบวกจากสูตรนี้นะครับนี่เมื่อกี้ใครแคปทันก็แคปไปนะ ก็จะได้ a 1มีค่าเป็น1ครับ1ลบ r 1ตัวหน้าไม่ต้องไปเปลี่ยนของมันนะครับ r ของเราเป็นลบเศษ2ส่วน3นะครับ r เฉยๆนะครับไม่ใช่ r ค่าสมบูรณ์นะครับอันนี้คือ r ข้างบนนะครับเนี่ย r ค่าสมบูรณ์เรามาพิจารณาเฉยๆจะเป็น1ลบ ลบกับ ลบกับลบเศษ2ส่วน3ทีนี้ลบลบเป็นบวกนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายเป็น1บวก ต่อมาแปลง1เป็น ตัวที่มีส่วนเป็น3ก็คือเอา3มาคูณทั้ง เศษและส่วนก็กลายเป็น3ส่วน3นะครับ ก็เอา3บวก2นะครับส่วน3 3บวก2เป็น5นั่นเอง ทีนี้เป็นเศษเป็นส่วนเป็นหารเป็นคูณนะครับก็จะได้1คูณกับ เศษ3ส่วน5นะครับเราสลับเลข3ขึ้นมาข้างบนนะครับก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นคูณ เราก็1คูณอะไรได้ตัวนั้นนะครับก็ได้เศษ3ส่วน5โอเคนะครับ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโจทย์กันวันนี้มีแค่นี้นะครับ